ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคพิชิตเพลิงมารบัวพิสูจน์ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กาลเวลาร่วงผ่านวันแล้ววันเล่าท่ามกลางการฝึกอันเงียบเชียบแต่ทว่าคลื่นจิตวิญญาณยังคงถูกปลดปล่อยออกมาจากยอดเขานั้นกลับไม่เคยจางหายเพราะเหตุนี้ตรงข้ามกับค่อยๆทวีความลึกล้ำแก่กล้ามากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นหนึ่งเดือนต่อมา แทบทุกซอกทุกมุมในอาณาจักรดาวก็ปรากฏคลื่นจิตวิญญาณแผ่กระจายออกมาด้วยเหตุนี้นอกจากคนไม่กี่คนคนอื่นที่เหลือต้องงดเว้นการบินก้มหน้าก้มตาวิ่งอย่างเดียวบนพื้นเนื่องจากว่าโดนแรงกดดันนั้นจ่อหลังมา สำหรับสถานการณ์นี้เยาเฉินเองก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้แม้แต่พวกเขายังต้องฝืนต้านจิตตานุภาพนั้น ย่อมไม่มีเรี่ยวแรงไปช่วยคนอื่น หนำซ้ำจิตตานุภาพนี้คือการเคี่ยวกรรมฝึกฝนชนิดหนึ่งเหมือนกันสำหรับศิษย์หอดาวตกดำคำกล่าวว่าเดินทางหมื่นลี้เหนือกว่าอ่านตำราสิบปีฉะนั้นคิดเสียว่าเดินมากๆเป็นการฝึกปราณยุทธก็แล้วกัน ภายใต้ความนึกคิดแบบนี้ของพวกแกนนำหอดาวตกศิษย์ทุกคนล้วนต้องทนทุกข์กับความกดดันทางจิตวิญญาณมาตลอดหนึ่งเดือนแม้จะอึดอัดแต่เมื่อพวกเขาเริ่มปรับตัวได้กลับพบว่าพลังจิตวิญญาณตัวเองแข็งแกร่งขึ้นทำให้หลายคนดีใจมากพวกเขาไม่ใช่นักปรุงโอสถการยกระดับพลังจิตวิญญาณช่างน้อยนิดเวลานี้สามารถฝึกจิตวิญญาณได้พวกเขาเองก็ยินดีเป็นอย่างมากพลังจิตวิญญาณที่แกร่งกล้าขึ้นจะมีส่วนช่วยเหลือในการฝึกพวกเขาในอนาคตและเมื่อได้รับผลลัพธ์ที่ดีเลิศแบบนี้นับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครบ่นโอดครวญอีกเลยพวกศิษย์ฝีมือชั้นยอดของหอดาวตกไม่ออกห่างจากบริเวณการฝึกของเสี่ยวเหยียนแต่พยายามเข้าใกล้บริเวณการฝึกเสี่ยวเหยียนให้มากที่สุดเพื่อได้รับการขัดเกลาและด้วยสาเหตุนั้นเองพลังจิตวิญญาณของศิษย์หอดาวตกก็รุดหน้ามากกว่าเดิมอย่างไรจิตตานุภาพของเขตแดนมหาตะมันสมบูรณ์พร้อม ก็ไม่ใช่ใครๆจะสามารถครอบครองมันได้ นอกจากนั้นลากจิตวิญญาณนั้นล่องลอยไปทั่วอาณาจักรดาวภายใต้การควบคุมของเขา และถ้าเกิดมีศิษย์คนใดสามารถดูดซับเข้าไปได้ศิษย์คนนั้นเหมือนกับได้โอสถระดับสุดยอดโดยไม่ต้องเสียอะไรแม้แต่แดงเดียวและหลังจากศิษย์กลุ่มแรกได้ผลประโยชน์มากมายศิษย์อื่นๆก็ตามมาจนสุดท้ายแทบจะทั้งหอดาวตกทำแบบเดียวกันคือพยายามขึ้นสู่ยอดเขาของเสี่ยวเหยียนทุกหนึ่งก้าวที่ก้าวออกไปนั้นจะทำให้พวกเขาสิ้นเปลืองพลังเป็นอย่างมากแต่ก็ทำให้การฝึกก้าวหน้าได้ไว หลังจากการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง ต่อให้เป็นถึงระดับผู้อาวุโสบางคนของหอดาวตกยังอดใจไม่อยู่เข้าร่วมการฝึกด้วย และสำหรับอาณาจักรดาวที่จู่ๆกลายเป็นสภาพนี้ แม้แต่เยาเฉินก็ยังอึ้งหัวเราะก็ไม่ได้ลำให้ก็ไม่ออกพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนการฝึกของเซียวเหยียนนั้นจะทำให้เกิดความคึกคืนได้แบบนี้แต่ยังดีที่ศิษย์หอดาวตกมองว่าอุบัติการณ์นี้คือประสบการณ์ที่หาได้ยากหลังรู้ถึงรสชาติของจิตวิญญาณเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมต่อไปเส้นทางการฝึกพวกเขา จะลำบากน้อยลงไปกว่านี้กระแสความนิยมนี้สามารถอยู่ได้ถึงห้าสิบวันหลังจากนั้นก็เริ่มอ่อนแอลงขณะจิตตานุภาพนั้นเริ่มเบาบางลงเยาเฉินกลับเริ่มรู้สึกว่าในส่วนลึกนั้นมีพลังมโหฬารพันลึกกำลังรวมตัวกันเสี่ยวเหยียนใกล้ตื่นแล้วพวกเยาเฉินนั้นทราบการฝึกรอบนี้ของเสี่ยวเหยียนค่อยๆเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วท่ามกลางการเฝ้ารอของพวกเยาเฉินนั้นเวลาก็ร่วงเลยผ่านไปสองวัน บนยอดเขานั้นเสี่ยวเหยียนที่นั่งขัดสมาธิอยู่ตรงข้ามกับร่างมายาที่มีผลึกใสร่างนี้เหมือนกับเขาทุกประการเบื้องหน้าร่างเงาผลึกใสนั้นมีรากจิตวิญญาณซึ่งตอนแรกมีขนาดครึ่งฟุตแต่ตอนนี้เหลือขนาดครึ่งศีรษะเท่านั้น พลังแห่งจิตวิญญาณนั้นก็ถูกปลดปล่อยออกมาตลอดเงาคนผลึกใสนิ่งเหมือนรูปปั้นหลังจากนั้นก็เริ่มยิ้มออกมาพลังดูดทะลักทลายดวงแสงจิตวิญญาณที่เหลือครึ่งนั้นก็ถูกดูดเข้าไปในร่างของเสี่ยวเหยียนร่างผลึกและในจังหวะที่ดวงแสงนั้นเข้าปากร่างของเสี่ยวเหยียนนั้นก็ปลดปล่อยพลังไร้สภาพออกมาพริบตาหลังจากนั้นเมฆมากมายรวมไปถึงสายฟ้าก็ก่อตัวขึ้นบนนภานั้นก้อนเมฆมากมายปรากฏสายฟ้าสนีก็ฟาดกระหน่ำไม่หยุดขณะเดียวกันก็มีคลื่นพลังประหลาดสาดซัดออกมาคลื่นจิตวิญญาณที่น่ากลัวมากบนตึกหอดาวตกนั้นพวกเยาเฉินมองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากจิตวิญญาณด้วยความเคร่งเครียดในดวงตายังมีความตกใจมากนี่คือจิตวิญญาณเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมช่างน่ากลัวจริงๆตอนนี้เสี่ยวเหยียนเพียงใช้แค่พลังจิตวิญญาณนั้นก็สามารถต่อสู้กับระดับเทพพยุทธ์หนึ่งดาวหรือสองดาวได้แล้วผู้อาวุโสใหญ่หอคอยโอสถพูดออกมาจือเหยียนที่อยู่ด้านข้างก็ตกใจเข้าไปใหญ่เนื่องจากร่างของมังกรสุญญตภพมีร่างกายแข็งแรงแต่จิตวิญญาณนั้นอ่อนแอดังนั้นต่อให้นางจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ยังรู้สึกตกใจกับพลังจิตวิญญาณอยู่ดี ตามตำนานกล่าวไว้ว่าถ้าเลื่อนถึงเขตแดนปรมาตมันได้จิตวิญญาณจะยืนยงคงกระพันต่อให้ถูกคนใช้พลังโจมตีจนแตกสลายเศษเสี้ยวจิตวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ยังสามารถรวมตัวกันอย่างช้าๆจนกระทั่งคืนชีพอีกครั้งแม้เขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมยังห่างจากเขตแดนปรมาตมันค่อนข้างไกลแต่พานุภาพมันต้องไม่ใช่เขตแดนมหาตมันระยะปลายจะเทียบเคียงได้ เยาเฉินอธิบายออกมา เมื่อใดที่จิตวิญญาณบรรลุถึงเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อม ก็จะไม่ต่างจากกายเนื้อขณะต่อสู้กับคนอื่นเราสามารถแบ่งแยกจิตวิญญาณออกมาประสานกำลังกับกายเนื้อรับมือข้าศึกความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนั้นถึงขั้นไร้ที่เปี่ยมส่งผลให้พานุภาพยิ่งทบทวีคูณมากกว่าเดิมผู้อาวุโสใหญ่หอคอยโอสถยิ้มและพูดออกมาพร้อมความอิจฉาก่อนบรรลุถึงเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมจะไม่มีใครนำร่างจิตวิญญาณนั้นออกมาต่อสู้เพราะเนื่องจากมันเบาบางเกินไปถ้าเกิดความเสียหายกับจิตวิญญาณจะไม่สามารถแก้ไขได้แต่เมื่อใดที่จิตวิญญาณนั้นมาถึงเขตแดนอาตมันสมบูรณ์พร้อมจะสามารถเรียกออกมาต่อสู้ได้พลังป้องกันแข็งแกร่งและพลังโจมตีก็ไม่ด้อยกว่าร่างหลักสองร่างรวมกันรับรองว่าคู่ต่อสู้หัวหมุนกันเลยทีเดียวกล่าวในมุมใดมุมหนึ่งพลังจิตวิญญาณที่บรรลุถึงเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมเทียบเท่ากับมีคู่หูผจญศึกรู้ใจกันถึงเขตสูงสุดเพิ่มขึ้นคนหนึ่งยิ่งกว่านั้นพลังฝีมือของคู่หูคู่นี้ ยังขึ้นอยู่กับระดับความแข็งก้าว ของเจ้าตัวว่าไปแล้วกับมีส่วนคล้ายคลึงทักษะยุทธอย่าง สามพัน อัศนีบาทนิมิตกายที่สามารถแยกร่างได้เพียงแต่ไม่ว่าจะด้านพานุภาพหรือด้านอื่นร่างแยกที่ผนึกขึ้นโดย สามพัน อัศนีบาทนิมิตกายล้วนเทียบไม่ได้กับร่างเสมือนจริงที่สร้างขึ้นจากจิตวิญญาณที่บรรลุเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมจิตวิญญาณไร้สภาพทอดยาวออกไปดุจสายนาทีภายใต้เมฆทะมึนที่แผ่ปกคลุมแน่นขนาดทุกสิ่งในอาณาจักรดาวถูกสะท้อนกลับเข้าสมองเสี่ยวเหยียนชั่วจังหวะที่เขาสามารถรู้สึกได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของใครก็ตามในอาณาจักรดาวถึงขั้นล่วงรู้ความคิดในใจของหลายคน การปลุกโป่งในจิตมนุษย์เป็นความสามารถที่น่ากลัวเสี่ยวเหยียนเองก็เพิ่งรู้สึกได้เมื่อบรรลุเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมนี่คือเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมหรือเสี่ยวเหยียนรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างตอนนี้กับเมื่อก่อนได้ชัดเจนถ้าเมื่อก่อนพลังจิตวิญญาณเขาก็เหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่เริ่มเติบโตตอนนี้พลังจิตวิญญาณเขาได้กลายเป็นหนุ่มฉกรรจ์ที่พร้อมออกศึกแล้วเสี่ยวเหยียนทำการปลดปล่อยคลื่นจิตวิญญาณออกไปทั่วอาณาจักรดาวหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกถึงความนึกคิดของคนมากมายภายในอาณาจักรดาวแห่งนี้แต่พลังจิตวิญญาณนั้นยังคงไม่ลดลงยังคงเร่งความเร็วมากขึ้นกว่าเดิมแผ่กระจายไปทั่วคลื่นจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนนั้นสำรวจทุกคนภายในอาณาจักรดาวแห่งนี้นอกจากเหล่าบรรดาผู้แก่งกล้าที่พลังฝีมือแข็งแกร่งต่อให้เป็นระดับเซียนพยุทธขั้นสุดก็ยังไม่สามารถรู้ได้ว่าตอนนี้พวกเขากำลังถูกสอดแนมอยู่คลื่นจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนนั้นแผ่กระจายออกไปนอกอาณาจักรดาวและเข้าไปยังป่าลึกเขาก็ค้นพบพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งมากมายถึงขนาดที่ว่ามีบางคนหันมามองเขาด้วยแปลว่าสามารถสัมผัสได้ถึงพลังจิตวิญญาณเขา ทวีปมัชฌิมนี้นับว่าเป็นแหล่งซุ่มมังกรซ่อนพยัคฆ์โดยแท้จริงคลื่นจิตวิญญาณนั้นก็แผ่กระจายออกไปโดยทั่วจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังจะถอยกลับกลับรู้สึกได้ถึงความร้อนที่ส่งผ่านมาทางจิตวิญญาณนั้น คลื่นจิตวิญญาณเสี่ยวก็เลยแผ่กระจายออกไปอีกจนกระทั่งมาถึงบริเวณยอดเขาแห่งหนึ่งที่มีความร้อนตลบอบอวนและบริเวณนั้นยังมีแสงสีขาวปรากฏออกมาแสงสีขาวเหล่านั้นเมื่อกระทบกับจิตวิญญาณทำให้จิตวิญญาณปวดแสบปวดร้อนนี่คือ หลังจากความปวดแสบปวดร้อนนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็ตกใจในจิตวิญญาณของเขาผสมประสานด้วยไฟวิเศษห้าชนิดไฟวิเศษทั่วไปไม่มีทางทำอะไรเขาได้นับประสาอะไรกับเศษเปลวเพลิงระหว่างเสี่ยวเหยียนกำลังตกใจเพราะเหตุนี้ดวงแสงประหลาดที่ได้จากแผนที่โบราณเพลิงมารบริสุทธิ์นั้นจู่ๆก็สั่นความสั่นไหวทำให้เสี่ยวเหยียนรู้ทันทีถึงบางสิ่ง ต้องมองดูขั้วอากาศบิดเบี้ยวนั้นด้วยความตกใจ หรือที่นี่คือสถานที่ปรากฏเพลิงมารบัวพิสูจน์ที่ว่านั้นมีเพียงแค่เพลิงมารบัวพิสูจน์เท่านั้นที่สามารถทำให้ดวงแสงนั้นเกิดการเคลื่อนไหวได้ มีเพียงแค่เพลิงมารบัวพิสูจน์เท่านั้นจึงสามารถทำให้เสี่ยวเหยียนนั้นที่มีเปลวเพลิงวิเศษห้าชนิดคุ้มกายรู้สึกถึงความร้อนได้ในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังตกใจกับขั้วอากาศเบื้องหน้าเขาก็พบว่ามีพลังโจมตีบางอย่างกำลังโจมตีใส่เขาสุดท้ายเสี่ยวเหยียนก็ไม่สามารถป้องกันได้ทันสุดท้ายในหัวเสี่ยวเหยียนก็มึนงงพร้อมกับตารายขึ้นมา ใครกันเสี่ยวเหยียนโชคดีที่สามารถถอนเก็บพลังจิตวิญญาณได้ทันไม่อย่างนั้นเขาได้บาดเจ็บสาหัสแน่ ในจังหวะนั้นเสี่ยวเหยียนก็ตะโกนออกไปคนที่สามารถโจมตีเขาได้ต้องมีพลังจิตวิญญาณที่เหมือนกับเขา เจ้าก็คือทายาทตระกูลเสี่ยวที่ชื่อเสี่ยวเหยียนงั้นหรือ พอได้ยินเสียงที่เฉยชานั้นจากความเวิงว้างเสี่ยวเหยียนก็ตกใจ ผู้สูงส่งเป็นใครไฉนโจมตีข้า ดูท่ารากจิตวิญญาณที่ตำหนักคนสะสมไว้จะถูกเจ้ากลืนกินหมดแล้วหาไม่เจ้าคงไม่ทางบรรลุถึงเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมได้ สมกับเป็นคนที่ทำให้ตำหนักเจตพูดเหล่าคว้าน้ำเหลวหลายต่อหลายครั้งนับว่ามีรีราชั้นเชิงของเสี่ยวเกวียนอยู่บ้างคนลึกลับคู่นี้ไม่ตอบคำถามเสี่ยวเหยียนเพียงพูดขึ้นมา เจ้าคือประมุขตำหนักเจตพูดงั้นหรือ คลื่นจิตวิญญาณเสี่ยวเหยียนสั่นไหวในตำหนักเจตพูดคนที่ฝึกพลังจิตวิญญาณได้ถึงระดับเขตแดนนั้นมีเพียงประมุขตำหนักที่ไม่เคยปรากฏกาย เดิมทีตั้งใจว่าจะรอให้เพลิงมารบริสุทธิ์ปรากฏขึ้นก่อนค่อยมาคลี่คลายปัญหาเหล่านี้แต่ในเมื่อเจ้ากล้าแอบดูสถานที่ปรากฏเพลิงมารแบบนั้นเจ้าก็ตามเราประมุขกับตำหนักเจตพูดก่อนแล้วกันลากจิตวิญญาณของตำหนักเจตพูดไม่ใช่ใครต่อใครจะเสวยสุขได้พอได้ยินเสียงนั้นเสี่ยวเหยียรู้สึกว่าขั้วอากาศตอนนี้เกิดการจับตัวแม้แต่คลื่นจิตวิญญาณก็ทำอะไรไม่ได้ พลังจิตวิญญาณของเจ้าแก่กล้ามากแต่เสียดายร่างตนเบาบางเกินไป ตามด้วยมือยักษ์ขนาดใหญ่นั้นเตรียมตัวจะจับเสี่ยวเหยียน ขุนเมี่ยงเซอร์ลงมือกับผู้เยาว์คนหนึ่งช่างไม่รู้จักละอายตนจังหวะที่มือยักษ์นั้นกำลังโจมตีเสี่ยวเหยียนกลับมีเสียงชาราพร้อมกับมือขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาและพลังโจมตีของมือขนาดใหญ่นั้นก็ซัดตลบจนพระสุธาแห่งนี้ถล่มทลาย ปีศาจเฒ่าเจ้าก็แอบสำรวจเพลิงมารเหมือนกันถ้าโจมตีถูกสกัดประมุขตำหนักเจตพูดก็ตวาดออกไปแค่ไม่อยากให้มันตกอยู่ในมือพวกเจ้าตำหนักเจตพูดเท่านั้นเอง เสียงชารายังพูดต่อ ไปจากที่นี่เถิดจังหวะที่หัวอากาศจับตัวนั้นแตกทลายเสียงแก่ชารานั้นก็ดังขึ้นในใจเสี่ยวเหยียนตามด้วยรู้สึกว่าจิตวิญญาณตัวเองคล้ายถูกผลักเต็มแรงหลังจากนั้นจิตวิญญาณก็กลับเข้าสู่สมองตอนนี้เสี่ยวเหยียนเหงื่อตกมากจังหวะที่จิตวิญญาณเสี่ยวเหยียนกลับเข้าร่างทุ่งราบห่างออกไปจากหอดาวตก วัวตัวหนึ่งแทะเล็มหญ้าอย่างสบายอารมณ์และบนหลังวัวก็มีเด็กเลี้ยงควายอายุสิบกว่าปีคนหนึ่งนั่งอยู่ สายตาของเขานั้น มองไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือในดวงตาของเขานั้นมีแววตาที่ผ่านประสบการณ์มากมายมา เพลิงมารปรากฏคงหนีไม่พ้นศึกชิงเพลิงมารสะเทือนเลือนลั่นอีกรอบแล้ว เด็กเลี้ยงควายนั้นพูดขึ้นด้วยเสียงอ่อนใสตามได้เงื้อแส้ขึ้นขวดเล่งวัวเดินยักย้ายออกไปอย่างเอื่อยเฉอยโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบครับ